ตลาดสัมมกรหนูเคยไปแล้ว
ค่ะ
ของเยอะนะ คนก็เยอะตอนช่วงนั้นนะ
คนเยอะมาก
ตอนนี้เยอะไหมคะ
ช่วงนี้ก็คนเยอะค่ะ
เพราะว่าเริ่มคลายล็อกแล้วนะคะ
ค่ะใช่
เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ
เนื้อนุ่มค่ะไม่เหนียว ข้าวมันไก่เราก็เป็นสูตรไหหลำ
ดูพ่อค้าแม่ค้าก็รู้แล้วนะคะ <laughs> ว่าอร่อย
ขายที่นี่มาหลายปีแล้ว
โหน่ากินมากอะค่ะเพื่อนๆ กินกับขิงนี่นะหืม
ใช่ค่ะกินกับขิงดองจะอร่อย อันนี้คือที่ลูกค้าเขาต้องการเพิ่มเขาชอบ
อ๋อ อันนี้ลูกค้าโทรมาสั่งนะคะ เอาเพิ่ม เป็นลูกค้าขอเพิ่มพิเศษนะคะ เป็นช่วงของท้องนะคะ มันจะนุ่มใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
มันนุ่มแล้วรสชาติมันจะจัดจ้านมันจะออกเค็ม
อ๋อ
เค็มๆพอกินกับข้าวแล้วจะอร่อยมาก
อ๋อ นี่ลูกค้าขอพิเศษนะคะ นี่อย่างนี้โหน่ากินมากเลย ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้ก็65 บาท แต่ไอ้ช่วงที่แถมอันเนี้ยคือพี่แถมให้
อ๋อ แถมให้
ไม่ได้คิดลูกค้าเพราะเครื่องเทศอ่ะมันจะลงมาที่ท้องอะค่ะเวลาเราย่าง
อ๋อ
มันก็จะอร่อย
เนี่ยคุณป้าบอกว่าเนี่ย ลูกค้าชอบทานตรงนี้ เพราะว่าเครื่องเทศมันลงมาที่ท้องนะคะ
ใช่
มันจะอร่อย มันจะไปเข้มข้นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้65นี่หนูว่าจุกนะคะ คุ้มนะ คุ้มเลย เกินราคาแล้วค่ะเนี่ย
จุก ไอ้นุ่มค่ะ
นุ่มๆเค็มๆ มันๆนะ
ใช่
นุ่มๆ นิ่มๆ
เค็มๆมันๆนะคะจะขายไก่ค่ะ
เป็นร้านข้าวมันไก่แต่ขายเป็ดนะคะ ร้านนี้ก็
ค่ะ
คุณป้าบอกว่าถ้าอยู่สัมมกรเนี่ยจะขายไก่
ขายไก่ค่ะ
ก็แสดงว่ามีร้านประจำอยู่ที่ตลาดสัมมกร
ค่ะตลาดนัดสัมมกรนะคะ
ตลาดนัดสัมมกรนะคะ โห แต่ว่าเป็ดนี่น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวลิขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นั่นคุณลุงยังติดข้าวมันไก่อยู่เลยนะคะ <laughs> เพื่อนๆเป็นเป็ดนะคะ เป็ดย่างนะคะ
เป็นเป็ดย่างค่ะ
แล้วก็ ใส่เป็นกล่องนะคะ เป็นข้าวแล้วก็เป็นบะหมี่นะคะ
ค่ะ
กล่องละ50 บาทค่ะเพื่อนๆ
50 บาทค่ะ
หนูมีหมูกรอบแล้ว หนูเอาข้าวหน้าเป็ดกล่องหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ข้าวหน้าเป็ดก็เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะนี่
ให้น้องเขาไปชิมเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ หนูขออนุญาตอุดหนุนนะคะ เชิญค่ะ พี่เชิญค่ะ
ไม่ต้องอุดหนุนค่ะอันนี้ให้ชิม
ไม่ได้ค่ะ งั้นหนูไม่กล้า
เดี๋ยวไม่รีวิว
เดี๋ยวไม่รีวิว ขายคนอื่นก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูขายคนอื่นก่อนได้เลยนะคะ หาตังค์ก่อน
เนี่ย
ขออนุญาตค่ะ
หมูแดงหมูกรอบมีไข่ด้วยชุดนี้คุ้มมากครับ
หมูแดงหมูกรอบมีไข่นะคะ ก็50เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆถ้าหมูแดงหมูกรอบก็ราคาเดียวกันนะคะมีไข่ด้วยไข่ต้มนะคะ
ค่ะ
น้ำค่ะน้ำซอสนะคะ
ขอบคุณครับพี่ครับรอตังทอนแป๊บเดียวครับ
บะหมี่ก็น่ากิน
อ่า
เพื่อนๆถ้าโทรสั่งร้านเนี้ยสั่งได้ทั้งข้าวหน้าเป็ดบะหมี่
ท้องเป็ดใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
เป็ด ข้าวมันไก่นะคะ มีลูกค้าโทรสั่งแล้วนะคะ
บะหมี่หนึ่งนะคะ จ้ะ ข้าวสองกล่องขอเป็นพิเศษสองใช่ไหมคะ แล้วใส่ไอ้หนังทั้งสองกล่องเลยเปล่า
ข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดย่างจ้า
โหบะหมี่เป็ดน่ากินนะคะ
ได้ค่ะได้ อันนี้จัดไว้ให้ บะหมี่ค่ะ
บะหมี่เป็ดเป็นบะหมี่เส้นแบนๆนะคะน่ากินมาก
ค่ะค่ะ
ข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดย่างข้าวหมูแดงหมูกรอบจ้า
วันพฤหัสมาที่ตลา
วันอังคารกับพฤหัสค่ะ
ดนี้นะคะ วันอังคารกับพฤหัสนะคะจะเจอกันที่ตลาดพัฒน์พงษ์ค่ะเพื่อนๆเดินตรงเข้ามานะคะประมาณ100
อยู่ที่นี่ ค่ะ
เมตรนะคะจากปากทางเข้าตลาดเนี่ยของกินเพียบเลยวันอื่นอยู่ที่ไหนอีกคะ
ใช่ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ตลาดนัดสัมมกร
ค่ะ ไป
แผงที่412 413
42 413เป็นล็อก
412กับ413
อ๋อเป็นล็อกใช่ไหมคะ
เป็นล็อกค่ะ
ตลาดสัมมกรค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไปที่ไหนอีกไหม
ค่ะ ไม่ได้ไปแล้วค่ะ
ก็มีวันอังคารกับวันพฤหัสที่นี่นะคะ
ที่จะอยู่ที่นี่
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ตลาดสัมมกร
ค่ะ
ค่ะระวังรถนะ
มีจัดเลี้ยงโทรเรียกได้นะครับ
จัดเลี้ยงออกงานนอกสถานที่นะคะ
นอกสถานที่ 50 กล่องไปแล้วครับ
จัดเลี้ยงออกงานนอกสถานที่จัดเป็นชุดข้าวกล่องได้นะคะทั้ง
ใช่ค่ะ
ข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
บะหมี่เป็ด หมูแดงหมูกรอบด้วยงั้นลิศรบกวนขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
จ้ะ 083ค่ะ
ค่ะ
996
ค่ะ
9603ค่ะ
083-996-9603 นะคะเพื่อนๆโทรสั่งได้นะคะกล่องละ50หรือว่าถ้าเอาจำนวนปริมาณเยอะคุยกันนะคะโทรคุยกัน
ค่ะ ถ้าเอาจำนวนปริมาณเยอะก็กล่องละ50 บาทแต่ถ้ามาก ถ้าน้อยกว่านั้นนะก็ขอเพิ่มนิดนึง
อ๋อถ้าออกงานนะคะ
ค่ะ
ถ้าออกไปข้างนอกหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังไงก็โทรมาสอบถามดูก่อนได้นะคะตกลงเรื่องราคากันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้จ้า
บะหมี่เป็ดย่างอีกหนึ่งค่ะ
เพิ่มบะหมี่เป็ดอีกหนึ่งจ้า ไปไหนล่ะ
นี่เจ้านี้เขาเอาแล้ว
อ๋อเขาสั่งแล้วนะคะ มีบริการ Delivery ไหมคะ มีบริการ Delivery ไหม
ต้องอะไรก่อน
จ้า
อะไรนะคะ
บริการ Delivery ไหมคะ แบบพวกแอปอะไรพวกนี้
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะมี
มีแกร็บครับมีไลน์
มีแก๊ป กับไลน์
Grab กับ LINE MAN นะคะเพื่อนๆ
จ้ะ
ชื่อในแอปว่าอะไรอะคะ
ข้าวมันไก่ตอนคุณขามค่ะ
ข้าวมันไก่ตอนคุ
คุณขาม
ณสาม
ขาม
มะขามครับ
อ๋อ คุณขาม
มะขาม
เวลาเราไม่เห็นปากกันมันอ่านยากนิดนึงนะคะ ข้าวมันไก่ตอนคุณขามนะคะ
นั่งลำบาก
ก็จะมีทั้งเป็ดทั้งไก่เลยค่ะเพื่อนๆบะหมี่นะคะ ลูกค้าประจำเยอะนะคะ ขายมานาน
ก็มีเยอะอยู่ครับ ช้อนหน้าตู้ครับพี่ ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงหมูกรอบจ้า
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านข้าวมันไก่ตอนคุณขามนะคะร้านข้าวมันไก่ที่มีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงนะคะ
ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงหมูกรอบจ้า
ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ